โอ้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 ยถ่ายจริงกันว่าจะทำคอนเทนต์อะไร
โอ้โอ้ ใช่ครับ
แล้วนี่คุณไออะไรเนี่ย ผมเริ่มกลัวแล้วต้องเว้น
I love you
ไอ
เด็ก
เอ้ยเด็กดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพบกับพวกเราเหมือนเดิมกับ
ครับผม Mint เด็กฝึก EP ที่ 3ครับผม
ใช่
EP นี้
ซึ่ง EP นี้เนี่ยก็จะเกี่ยวกับอะไร
เกี่ยวกับความเป็นหน้าที่ของเด็กฝึกเพราะว่าชื่อตอน
ใช่
Mint เด็กฝึก
101 ซึ่งถ้าพูดถึง
101
Mint เนี่ยเราก็จะรู้อยู่แล้วว่าเกี่ยวกับ Fashion แต่ว่าในเรื่องของ
คอนเทนต์ต่างๆใช่ครับ
Fashion ก็จะมีคอนเทนต์ต่างๆ ซึ่งวันนี้เนี่ยโจทย์ของเราก็คือคิดคอนเทนต์ให้กับ Mint เพื่อจะไปถ่ายจริงกันว่าจะทำคอนเทนต์อะไร
ใช่ครับ
แล้วนี่คุณไออะไรเนี่ยผมเริ่มกลัวแล้วต้องเว้น
I love you
ไอ อ๋ออันนี้มันเป็นมุกเราปูกันมา
ไม่ใช่ฮะ ครับผมก็คือตอนนี้นะครับทาง Mint Magazine เนี่ยเขาให้หน้าที่ของเรานะฮะมาคิดคอนเทนต์เรียกว่าเป็นเกมนะฮะที่เอาไปใส่ในคอนเทนต์ของ
ใช่
Mint Magazine
ซึ่งตอนนี้ก็จะมี2เกม
ใช่ครับซึ่งเราอธิบายกันดีกว่าเกมแรกทาง Mint เนี่ยเขาให้โจทย์เรามาว่าให้เราคิดคำขึ้นมา
อ่ะอย่างตัวอย่างนะคำว่ารักอย่างเพลงของมาร์กเนี่ยเขาจะมีเพลงที่ชื่อว่าแค่ไหนเขาก็ไม่รักไหนลองร้องเข้ามาถ้าเล่นเกมนี้
คือหมายถึงว่าบูอาจจะแบบว่าพูดคำว่ารักให้ผมมาคิดว่าเอ๊ะเพลงไหนบ้างนะที่มีคำว่ารักอยู่ในนั้น
ใช่ ใช่ไหนลองยกตัวอย่าง
แป๊บหนึ่งนะนึกเนื้อเพลงเต็มก่อน <laughs> เพลงกูมีคำว่ารักเปล่าวะ
เอ้าไม่รู้
ช่างมันเถอะนั่นแหละครับข้ามไปก่อน
เอาตอนท่อนนั้นไงแค่ไหน
เขาก็ไม่รัก
เออเนี่ยอย่างเนี้ย
นี่ FC ตัวจริงนี่หว่า
FC ตัวจริงอย่างเงี้ยก็คือถือว่าผ่านเพราะว่ามีคำว่ารักถูกไหม
ครับผม ถือว่าผ่าน ครับผมใช่ฮะแต่ว่าจริงแล้วเนี่ยทาง Magazine ให้เรามาคิดคำคำนั้นขึ้นมาดีกว่า
ใช่
ให้จะให้คนที่เล่นเกมเนี่ยใช้คำอะไรบ้าง
โอเคเดี๋ยวเราต้องมา
ครับ
create กันซึ่งเราเนี่ยต้องคิดทั้งหมด10คำในการเล่นเกมพูดเพลงออกมาเนาะ
คำว่าโอย
โอ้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 ยน่ากลัวจัง
โอ้โอ้ มันต้องมีสักเพลงแหละ
อ่ะอย่างเพลงนี้ก็ได้
ผมว่าโอยดูเป็นคำที่รู้สึกว่าโอยถึงนี้ป่าวะโอย
โอ้ย
คำแรก
โอ้ยโอ้ยเพลงนี้ก็ได้คำที่สองเนี่ย
แต่ว่าต้องพูดถึงว่าแบบความเป็น Mint Magazine ต้องพูดถึง Fashion
Fashion
เสื้อกางเกงรองเท้าคำว่า
คำว่าวอร์มก็คือกางเกงวอร์มแต่ว่าเราใช้คำว่าวอร์ม
warm warm ใช่ไหม เป็นภาษาอังกฤษอะ warm หรือว่า warm ภาษาไทย
อันนี้เราต้องให้คนที่เล่นตีความเอามันมีหลายวอร์มไงเฮ้ยแต่ว่าเพลงอะไรมันมีคำว่าวอร์ม
มี หาเรื่องยากอีกแล้ว
จะยากไปหรือเปล่า
ก็ยากอยู่ warm
งั้นเอาไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยมาแก้
ที่สามเลยฮะ
เอาคำว่าแค่ไหมเหมือนแบบเอามาแค่ไหนเขาก็ไม่รักอย่างเงี้ยอาจจะมีเพลงนี้ออกมา
แค่ไหนเขาก็ไม่รัก เอาอีกแล้ว
แค่แต่ว่ามีหลายแค่ไง
แค่ คำที่สี่
แต่เรายังไม่รู้เนาะว่าคนที่จะมาเล่นเกมนี้คือใคร
ใช่แล้วเขาจะคิดได้ไหมเพราะถ้าเขาคิดไม่ได้เขาคงด่าแล้วว่าใครเป็นคนคิดคำนี้
ไม่ <laughs> ก็จริง
เอาคำง่ายๆบ้างเอาคำง่ายๆบ้างที่เขาจะแบบได้เล่นได้เล่นได้เล่นได้
ง่ายไงคำว่าง่าย อ่ะก็บอกให้เอาคำว่าง่ายก็
มันง่ายเกินไปใช่ไหม โอเค
คำว่าง่าย
ยอม
มันง่ายจริงๆเลยเอาภาษาอังกฤษบ้าง
ภาษาอังกฤษคำว่า blue ไหม
ได้ดีเพลงที่มีคำว่า
blue
blue เนี่ยเยอะ
ผมว่าถ้าคิดแบบเนี้ยเราเปิดดูจากคอนเทนต์ของ Mint Magazine ดีกว่า
ก็ดี
ไหนดูซิว่าเขามีอะไรที่เขาเคยใช้ไปแล้วบ้าง
จะได้ไม่ซ้ำกันกับคอนเทนต์ของ
ใช่
Mint Magazine
นี่นะถ้าใครอยากเข้ามาดูนะก็สามารถเปิดได้ที่ YouTube Mint Magazine นะครับ Mint Magazine
Thailand
ครับ
ไปกด Subscribe กด Follow กดถูกใจกันเยอะ
โหเปิดมาก็เจอหน้าผมก่อนเลยนะฮะตอนนี้
ๆ
เปิดมาเจอหน้าตัวเองก่อนเลย
มิ้น
เนี่ยเจอแล้ว
รู้สึกหนาวๆนะ
หมายถึงว่าบรรยากาศอะ
<laughs> ก็เลยใส่เสื้อแขนยาว
หนาวไหม
หนาว
หนาวไหมนี่8นะฮะ
เลือกหมวดไหมอันนี้ก็เป็นความรู้สึกปวดรู้สึกหนาว
การกระทำไหม
การกระทำยกตัวอย่างเช่น
คิดถึงแต่มันจะง่ายไป
มันง่ายไปคิดถึง
มัน
คิดฮอดอย่างเงี้ย <laughs> มันจะยากขึ้นนิดนึง
มันต่างกันตรงไหนวะ
<laughs> อ๋อมันเขียนไม่เหมือนกันเนี่ย
อ๋อแต่ความหมายเหมือนกันไหมโอเค
EP ที่แล้วเราไปซื้อกาแฟแล้วคำว่า coffee ดีไหม
เออว่ะแล้วมีเพลงนี้เป็น
จัด
Coffee ป่ะ
มี
เพลงอะไร
อย่างเช่นเพลง Best Part ก็จะมีคำว่า coffee
ครับผม
coffee in the morning
แต่ถ้าเป็นคุณนึกไม่ออกนะ
อ้าวเหรอเอามันก็ต้องยากหน่อย EP ที่แล้วเราเกี่ยวกับกาแฟ
ครับผม
coffee ได้
ใช้คำว่าเด็กไหม
เด็ก
เด็กฝึกเนี่ยเราเนี่ยเด็ก
intern เอ้ยไม่ได้ intern เอาเด็กเอาคำว่าเด็ก
ไหม ท้ายครับยากนะแต่ละคำเนี่ยไม่ใช่ง่ายเนี่ย
นี่คิดว่าเพลงเด็กเนี่ยจะมีเด็กเอ้ยเด็กดีเขามีหน้า40อย่างด้วยกันเพลงนี้ต้องมา
โอเค อยากที่ได้ขึ้นต้นด้วยรอเรือ
คำว่ารอเรือเหรอ
ใช่นกยักษ์แมวปลา
ช่วยดูว่า
พาไปดูปะการัง
ดำน้ำดูปลาการ์ตูน
ปลาไปแล้วมีเพลงอื่นนอกจากคำนี้ไหมนอกจากเพลงนี้ไหม
ที่เป็นปลามันพูดปลาเหมือนกันอยู่ในปลา
ปลา โอเคครับผมตอนนี้เราได้ครบ10คำแล้วนะครับครับผมก็เดี๋ยวบูลองเรียงให้หน่อย
<laughs> อะไรเงี้ย ครับ อย่างคำแรกโอ๊ย
ครับผม
คำที่สองรู้สึกคำที่สามเนี่ยปลา
คำที่4เป็นคำว่าง่าย
คำที่ห้า blue อาจจะเป็น feeling blue หรือว่าได้หมด
ครับผมคำที่6เป็นคำว่าปวดคำที่7เป็นคำว่าหนาว8 coffee ครับจากปีที่แล้ว
เราไปซื้อกาแฟกันเราก็เลยคิดว่าเอาคำนี้ดีกว่าคำว่า coffee
ครับผม คำที่9คำว่าเด็กครับ
เดี๋ยวคำนี้ต้องเพลงนี้ต้องมา
เด็ก
เอ้ยเด็กดี
คำที่10ครับคำว่าผ่านครับผมเนี่ยเป็น10 คำเรียบร้อยสำหรับเกมแรกที่เราคิดให้นะครับ
<laughs> เรียบร้อย สำหรับ ถือว่าผ่านพี่ๆว่าผ่านไหมครับ ต้องลองไปใช้ก่อน
ผ่านไปก่อนตอนนี้เดี๋ยวพอเราไปดู EP นั้นจริงๆนะไม่มีคำของเราเลย ที่เขาออกหมดเลย
แล้วเดี๋ยวพวกเราจะไปรอดูนะครับว่า คนที่มาเล่นเกมเนี่ยเขาจะ
เขาจะได้ใช้สิ่งที่เราคิดหรือเปล่า
ใช้สิ่งที่เราคิดหรือเปล่าหรือว่าเขาจะคิดเหมือนกับเราหรือเปล่าเพลงเดียวกันหรือเปล่าหรือว่าจะคิดยังไงก็จะรอดูนะครับ
ครับผม